สวัสดีครับ ผมนายชานนท์แสงมณีนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท TOROFIES จำกัดนะครับ บริษัท TOROFIES เนี่ยเราผลิตและจำหน่ายเป็นผงมันฝรั่งครับ โดยเฟรนช์ฟรายยาว TOROFIES เนี่ยเราเริ่มจาก สี่ ขั้นตอนนะครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากเฟ้นหาวัตถุดิบมาจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ เราคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุด โดยเราได้มันฝรั่งจากสหรัฐอเมริกานะครับผม ข้อที่สองเนี่ยเรานำมันฝรั่งที่ดีที่สุดเนี่ยมาผ่านกระบวนการแปรรูปให้เป็นผงมันฝรั่งนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการของเราโดยการผลิตของเราเนี่ยจะได้มาตรฐานและสะอาดปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ขั้นตอนที่สามเนี่ยกระบวนการปรุงหน้าร้านเฟรนช์ฟรายยาวของเราเนี่ยเราจะปรุงสดทุกกล่องหลังจากที่ลูกค้าสั่งนะครับ ข้อที่สี่เนี่ยเราจะเน้นย้ำเรื่องการบริการ โดยเราจะมีคอนเซปต์ว่าความพอใจของลูกค้าคือรอยยิ้มของเรานะครับผมก็ตอนนี้เฟรนช์ฟรายของเราจะมีทั้งหมด แปดสิบสอง สาขาทั่วประเทศนะครับ โดย flagship store ของเราจะอยู่ที่สาขาไอคอนสยามนะครับ โดยในกรุงเทพเราจะมีทั้งหมด สาม สาขาด้วยกันก็คือไอคอนสยามซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ แล้วก็ลาซาลอเวนิวนะครับ ก็ท่านใดที่จะริเริ่มประกอบธุรกิจแฟรนไชส์ก็แนะนำเลย งานนี้คืองานที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ TFBO นะครับ